สวัสดีครับ พบกับคอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอมนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่ 16 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2565 นะครับ วันนี้ผักกาดหอมให้หัวข้อว่ายุทธศาสตร์แลนด์สไลด์ เริ่มต้นอย่างนี้ครับ ตอนนี้เนี่ยเชื่อหรือยังครับ เชื่อหรือยังครับว่าชัชชาติสิทธิพันธ์เนี่ยเป็นคนของใคร นี่แหละครับ การเมือง 2 in 1 นะครับ หาเสียงปูพรมทั้งเลือกตั้งผู้ว่ากทมทั้งเลือกตั้งสสนี่แหละครับคือยุทธศาสตร์ที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยกำลังทำอยู่เพื่อเป็นการสร้างความคึกคักให้กับสาวกเป็นอันมากเลยทีเดียวนะครับ ถ้าหากว่าจะนับความเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองในช่วงโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยถ้าเอาเฉพาะแค่นี้ต้องถือว่าพรรคเพื่อไทยมีกิจกรรมเกิดขึ้นเป็นชิ้นเป็นอันมากที่สุดนะครับ ในขณะที่พรรคพลังประชารัฐพรรคประชาธิปัตย์ ไม่มีอะไรหวือหวาให้พูดถึงสักเท่าไหร่เลย ถ้าเปรียบเป็นมวยเนี่ย สองพรรคหลังก็คงจะแพ้ตั้งแต่ไหว้ครูแล้วนะครับ ครับเมื่อวันเสาร์มีคนบอกว่าขนลุกครับเพราะว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยไปขึ้นเวทีปราศัยที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับแล้วก็ไปชวนคนเสื้อแดงเนี่ยกลับบ้านมาผนึกกำลังกับพรรคเพื่อไทยอีกครั้งหนึ่งเพื่อทวงคืนอำนาจรัฐ เอาละถึงแม้ว่าจะเป็นการขึ้นเวทีที่จังหวัดสมุทรปราการก็จริงนะครับแต่ว่าเสียงเนี่ยมันดังไปทั่วกรุงเทพเลยนะครับเพื่อไทยกำลังปลุกคนเสื้อแดงกลับมาชิงอำนาจอีกครั้งหนึ่งแน่นอนครับ ชัชชาติคือคนที่ได้ประโยชน์จากการขึ้นเวทีปราศัยและก็ส่งสัญญาณไปถึงคนเสื้อแดงของอุ๊งอิ๊งแบบเต็มๆเรียกว่าได้ประโยชน์แบบเต็มๆนะครับก็เหมือนกับที่มหาจำลองเนี่ยออกมาสนับสนุนคุณรสนาโตสิตระกูลคล้ายๆอย่างนั้นแหละครับคล้ายๆกับที่กำนันสุเทพประกาศสนับสนุนสกลธีภัททิยกุลส่วนประชาธิปัตย์หนุนสุชัชวีสุวรรณชวัติแต่ว่าชั่วโมงนี้ดูเหมือนว่าประชาธิปัตย์อาจจะดูเงียบๆไปหน่อยนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าวิกฤตศรัทธาในพรรคเนี่ยอาจจะกลายเป็นดาบสองคมขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ขณะที่พลังประชารัฐเองดูเหมือนจะยังเขินๆอยู่ครับถ้าจะประกาศว่าจะสนับสนุนอัศวินขวัญเมือง ทั้งหมดนี้กับเวลาที่เหลือไม่ถึง1สัปดาห์ก็คงจะไม่มีปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นแน่ๆนะครับผลการเลือกตั้งผู้ว่ากทมก็น่าจะเป็นไปตามโพลน่าจะนะครับน่าจะ คือการเลือกตั้งผู้ว่ากทมเนี่ยต้องถือว่าเป็นการเลือกตั้งสนามใหญ่อีกสนามหนึ่งซึ่งจะส่งผลไปถึงการเลือกตั้งสสที่จะมีขึ้นในไม่ช้านี้เป็นการส่งผลถึงในระดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นการวางแผนก็ตามการจะกำหนดยุทธศาสตร์ก็ตามพรรคการเมืองใหญ่เนี่ยเขาต้องมีการทำงานกันอย่างละเอียดนะครับเรียกว่ามองไกลไปถึงการจัดตั้งรัฐบาลและก็การกุมอำนาจรัฐกันเลยทีเดียวนะครับ และก็นั่นแหละครับก็เลยเป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้คือพรรคเพื่อไทยเนี่ยอุ้มอุ๊งอิ๊งขึ้นเวทีแล้วเรียกหาคนเสื้อแดง ถึงแม้ว่าคะแนนชัชชาติเนี่ยจะนำโด่งมาทุกโพลก็ตามแต่อย่าลืมนะครับว่าการเลือกตั้งผู้ว่ากทมเนี่ย จะเป็นการประเดิมแลนด์สไลด์ในยุคที่อุ๊งอิ๊งเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยหรือไม่จะสร้างความมั่นใจในการแลนด์สไลด์เลือกตั้งสสหรือเปล่า ยุทธศาสตร์นี้อาจจะเหมาะ กับสังคมยุคใหม่ที่ผู้คนเนี่ยเสพข่าวสารในโลกของโซเชียลเสพกับการสร้างการปั่นกระแสให้ผู้คนเนี่ยหลงเชื่อในเรื่องใดเรื่องหนึ่งซึ่งไม่ใช่เรื่องยากถ้าจะทำนะครับแต่ถ้าหากว่าสามารถทำให้เกิดอุปทานหมู่ในมวลหมู่คนเสื้อแดงได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยพรรคการเมืองฝ่ายตรงข้ามนี่ก็เตรียมปาดเหงื่อได้เลยนะครับ ทีนี้คำถามคือว่าแล้วจะเกิดแลนด์สไลด์อีกครั้งหนึ่งได้หรือไม่ เอาอย่างนี้ครับ ลำพังโครงสร้างของพรรคเพื่อไทยในปัจจุบันเนี่ยนะครับอันนี้ยากมากยกเว้นว่าจะมีการซื้อยกพรรคเกิดขึ้นหรือมีการควบรวมพรรคการเมืองเกิดขึ้นเหมือนกับที่ทักษิณชินวัตรเนี่ยเคยทำกับพรรคไทยรักไทยมาแล้ว แต่ก็อาจจะมีช่องทางใหม่นะครับโดยใช้ชัชชาติโมเดลนี่แหละครับ ชัชชาติที่มากับกระแสเชิดชูกันในโซเชียลเป็นหลักนะครับเป็นมนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีเก่งฉลาด แม้ว่าผลงานทางการเมืองในอดีตเนี่ยจะไม่มีอะไรเป็นชิ้นอันก็ตามนะครับแต่ก็มีความพยายามที่จะนำเอาร่างพรบเงินกู้2ล้านล้านบาทเพื่อมาลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานของประเทศตรงนั้นแหละครับที่เอามาเคลมกันว่ากลั่นออกมาจากสมองของชัชชาติเขา ซึ่งถ้าหากว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่คว่ำไปซะก่อนเนี่ยนะครับป่านนี้ประเทศไทย น่าจะมีรถไฟความเร็วสูงใช้กันแล้วนี่แหละครับคือประเด็นที่ เป็นกระแสอยู่ในโซเชียลซึ่งข้อเท็จจริงเนี่ยกลับไม่ค่อยมีใครสนใจมากสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ถูกใจกับกระแสที่ปั่นกันซะมากกว่า ต่อให้ชัชชาติเนี่ยเก่งจริง แต่วิธีการตราร่างกฎหมายมันไม่ถูกต้องซะแล้วเนี่ยนะครับเพราะว่ามันขัดกับรัฐธรรมนูญมันขัดกับวินัยทางการเงินการคลังนี่แหละครับเป็นสาเหตุที่จะทำให้ประเทศเนี่ยล่มจมได้เพราะว่าประชาชนต้องแบกหนี้อยู่นานครึ่งศตวรรษเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนักการเมืองที่เก่งจริงเนี่ยต้องลงมือปฏิบัติได้จริงด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเก่งเฉพาะในกระดาษเท่านั้น มีเยอะครับ เขียนโครงการเอาไว้มากมายทีเดียวนะครับแล้วก็วาดฝันว่าประเทศไทยเราจะไปเทียบชั้นกับประเทศพัฒนาแล้วบ้างอะไรบ้างสุดท้ายเนี่ยมันก็ไปอยู่ในกระดาษเท่านั้นแหละครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าชัชชาติเนี่ยเก่งจริงต้องแสดงแววให้เห็นมาแล้วนะครับอย่าลืมนะครับชัชชาติเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ ดำรงตำแหน่ง ตั้งแต่วันที่ 27 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2555 จนถึงวันที่ 22 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2557 อยู่ในตำแหน่งร่วม 2 ปี ถือว่าไม่น้อยไม่น้อยทีเดียวนะครับ 2 ปีเนี่ยสามารถที่จะเข็นผลงานออกมาเป็นรูปธรรมได้มากกว่าการนำเสนอโครงการในกระดาษซะด้วยซ้ำไป เอาง่ายๆครับ เลือกตั้งสสเมื่อปี 2554 เนี่ยยิ่งลักษณ์ชินวัตรและพรรคเพื่อไทยชูนโยบายรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายจำได้ใช่ไหมครับ ปรากฏว่าหลังเลือกตั้งเสร็จปุ๊บนโยบายนี้ก็ถูกซุกเอาไว้ในลิ้นชักอย่างนั้นแหละครับรัฐมนตรีที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีก็ไม่เคยคิดที่จะเหลียวมองด้วยซ้ำไป อย่างนี้แหละครับมันไม่ต่างไปจากการโกหกประชาชนสักเท่าไหร่นะครับคือตอนหาเสียงเนี่ยนั่งยันนอนยันทำได้แน่ๆ แต่พอเป็นรัฐบาลแล้วร้องแบะแบะ ครับก็อาจจะมีคนถูกหลอกอีกครั้งหนึ่งก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเสื้อแดงระวังให้ดีกันแล้วกันนะครับยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยวันนี้เนี่ยจุดกระแสคนเสื้อแดงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าคนเสื้อแดงก็คือฐานเสียงหลักของระบอบทักษิณมาอย่างต่อเนื่องเพียงแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยก็มีแตกออกไปบ้างนะครับกลับขั้วย้ายข้างไปอยู่กับรัฐบาลประยุทธ์ ฐานเดิมของระบอบทักษิณที่ย้ายข้างเนี่ยนะครับนอกจากคนเสื้อแดงภายใต้การนำของเสกสกลอัฏฐาวงศ์แล้ว ก็ยังมีอานนท์แสนน่านแล้วก็มีกลุ่มของสมศักดิ์เทพสุทินกลุ่มของสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจในพลังประชารัฐและก็นั่งอยู่ในคณะรัฐมนตรีชุดปัจจุบันเนี่ยแหละครับ เมื่อวันเสาร์เนี่ยอุ๊งอิ๊งไปประกาศบนเวทีที่สมุทรปราการเธอบอกว่าอย่างนี้ครับ วันนี้เราจะมารวบรวมทุกคนอีกครั้งหนึ่งเพื่อกลับมาอยู่ด้วยกัน แล้วก็เตรียมพร้อมกับศึกครั้งใหญ่ที่เต็มไปด้วยกับดักจำนวนมาก ถ้าต้องการเปลี่ยนแปลงให้ประเทศดีกว่านี้เราต้องได้อำนาจรัฐที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศได้ซึ่งบันไดขั้นแรกก็คือแลนด์สไลด์พรรคจะชนะเลือกตั้งแบบถล่มทลาย แต่จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าเกิดพี่น้องเสื้อแดงเนี่ยไม่ร่วมและพี่น้องไม่อยู่เคียงข้างพรรคเพื่อไทย ดิฉันนับถือหัวใจพี่น้องเสื้อแดงที่ผ่านความเจ็บปวดมาแต่ยังมีหัวใจประชาธิปไตยและอยู่เคียงข้างมาโดยตลอดเชื่อว่าทุกคนยังมีความหวัง อย่าลืมว่าเราคือครอบครัวเสื้อแดง ครอบครัวเพื่อไทยอุดมการณ์ของเรายังเหมือนเดิมเป้าหมายคือต้องการให้ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นให้โอกาสให้สิทธิ์บนพื้นที่ประเทศทำให้ประชาชนกลับมามีศักดิ์ศรีอีกครั้งหนึ่ง เธอพูดบนเวทีเมื่อวันเสาร์นะครับ ดูแล้วก็ถือว่าคนเขียนบทในทำการบ้านมาดีทีเดียวนะครับทำให้อุ๊งอิ๊งเนี่ยท่องไปพูดบนเวทีและดูมีพลังสามารถที่จะดึงดูดคนเสื้อแดงได้พอสมควรทีเดียวนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนที่เขียนเนี่ยจะเป็นคนเดียวกันกับที่เขียนในทักษิณนำไปปราศัยเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคมปี 2555 ในการจัดการชุมนุมรำลึก 2 ปีเผาบ้านเผาเมืองใช่คนเดียวกันหรือเปล่า ถ้าใช่ก็ถือว่าเป็นภาคต่อนะครับวันนั้นเนี่ยทักษิณบอกว่าอย่างนี้ บอกว่าพี่น้องนี่ทำมาเยอะแล้ว แต่เมื่อทำมาถึงจุดหนึ่งก็หมายความว่าเหมือนกับผมจะว่ายน้ำผมจะข้ามฝั่งพี่น้องแจวเรือพาผมข้ามฝั่งมาถึงฝั่งเรียบร้อยแล้วผมก็ต้องเดินทางต่อขึ้นภูเขาพี่น้องจะแบกเรือมาขึ้นภูเขาทำไมถึงเวลาที่ผมจะขอนั่งรถขึ้นภูเขาแต่ผมไม่เคยลืมคนที่ขับเรือมาส่งผมและผมจะต้องหันกลับไป ขอบคุณคนที่ขับเรือมาส่งผม เหตุการณ์มันเปลี่ยนพัฒนาการมันเปลี่ยนก็หวังว่าพี่น้องคงจะเข้าใจว่าวันนี้เราได้ทำหน้าที่ของเรามาสุดทางแต่ไม่ได้หมายความว่าเลิกทำหน้าที่ต้องดูต่อไปว่าใครเบี้ยวใครมากระชากประชาธิปไตยเราอีกใครกำลังจะยัดเยียดความไม่เป็นธรรมต่ออีก ทักษิณพูดอย่างนี้นะครับพูดเอาไว้เมื่อวันนั้นวันนี้เนี่ยได้เวลาแล้วล่ะครับ ได้เวลาที่ตระกูลชินวัตรจะใช้งานคนเสื้อแดงอีกครั้งหนึ่งและก็ได้เวลาเหมือนกันที่คนเสื้อแดงเนี่ยจะได้ทบทวนตัวเองเช่นกันนะครับว่าคนเสื้อแดงเนี่ยเป็นอะไรกันแน่ในสายตาของตระกูลชินวัตรครับ